วันนี้เรามาทำแขนกระต่ายวิ่งโดยใช้เครื่องมือ Duik ใน After Effects กัน และแน่นอนตอนนี้เพื่อนๆดูในคลิปเวอร์ชันสด ซึ่งอาจจะมีทำผิดบ้างพูดผิดบ้างก็ขออภัย แต่รับรองว่าเพื่อนๆจะได้อะไรจากเวอร์ชันนี้เยอะแน่นอน แต่หากอยากดูเวอร์ชันแบบสั้นๆ กระชับกระชับ ก็ดูตรงรายละเอียดใต้คลิปได้นะครับ จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยเราตั้งใจที่เราจะทำมือให้มันแกว่งได้นะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขอจัดท่าทางให้ท่าทางกระต่ายเหมือนกำลังจะวิ่งก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้หากผมลองคลิกเลื่อนอะไรบางอย่างสังเกต ตอนนี้ผมเลื่อนหูนะ จะสังเกตเห็นว่าผมเลื่อนเมาส์มาตั้งนานแล้วนะครับ หูมันถึงค่อยตามมา เพราะว่าการเปิดหูที่มันทำแอนิเมชันไว้แล้ว แล้วก็ปักกระดูกไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ย มันทำให้เครื่องค่อนข้างกระตุกนะครับ ดังนั้นผมก็จะขออนุญาตปิดตาหูไปก่อนนะครับ ในการจัดท่าทางนะ โดยผมจะเลื่อนแน่ว่าเราก็อยากจะจัดหูใหม่อีกสักนิดนึงนะครับ ผมขอเลือกหูทั้งสองข้างก่อน แล้วก็ลากมาข้างหลังนิดนึง ผมอยากให้หูแทนที่จะปักตรงกลางอ่ะ มันล้ำมาข้างหลังนิดนึง อ่ะโอเค แบบนี้ผมชอบแล้วนะครับ ผมก็จะให้หูมันมาเชื่อมอยู่กับหัว และหน้าก็เชื่อมอยู่กับหัวด้วย ดังนั้นเวลาผมย้ายหัวแค่ทีเดียวอ่ะ ทั้งหน้าทั้งหูก็จะตามกันไปนะครับ ผมอยากให้เป็นแบบนั้นเนอะ วิธีการเชื่อมกันนะครับ ผมคลิกที่หู แล้วก็กดที่เหมือนเชือกม้วนๆตรงเนี้ย มาปักไว้ที่หัว ปั๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะเห็นตรงด้านหลังแล้วล่ะว่าคุณกำลังเชื่อมอยู่กับหัวนะ หูอีกข้างครับ เชื่อมอยู่กับหัวด้วยเหมือนกัน หน้าครับ เชื่อมอยู่กับหัวด้วย อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราปิดตาในส่วนของหูไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องกระตุกนะครับ เราอัด โอ บี เอส ไปด้วย เดี๋ยวลากไปแล้วมันมองไม่เห็นว่าลากไปไหนนะครับ เราคลิกที่หัวแล้วก็ลาก ให้มันล้ำหน้ามันนิดนึง อ่า อย่างนี้นะครับ ลองเปิดหูดูว่าตามมาไหมนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ หูตามมาเห็นไหม เพราะเราลิงก์ไว้แล้วนะครับ ก็ปิดตาหูไป แบบนี้นะ ต่อมาในส่วนของตัวนะครับ ผมขออนุญาตล็อกกุญแจไปทั้งหมดเลยดีกว่า แบบนี้ปุ๊บ ผมอยากจะทำงานตรงไหน ผมจะเปิดตรงนั้นนะครับ อ่า ในส่วนของตัวนะ ผมก็ลากตัวมา แล้วก็หมุนมันนิดนึงนะครับ ให้เหมือนกับว่ามันวิ่งไปข้างหน้า ตัวมันต้องเอ็นมาข้างหน้า สักประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ หากใครเคยดูนารูโตะนะครับ ก็อยากจะเอียงเยอะๆแบบนารูโตะเลยก็ได้นะ อันนี้ตามใจ ตอนนี้ในส่วนของตัวได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของขานะครับ ผมขอล็อกตัวนะ มาทำในส่วนของมือก่อนดีกว่า เปิดของมือนะ จึ๊บแบบนี้ ผมเลือกในส่วนของมือ แขน แล้วก็แขนท่อนบน ต่อจากนี้เนี่ยผมจะเรียกแขนท่อนบนว่าไหล่นะครับ เพราะว่าอยากจะออกเป็นเสียงสั้นๆ ลากมา ไว้สักประมาณนี้ เรียบร้อย หางเหมือนกันครับ ปึ๊บ หาง หางอยู่นี่ ล่างมา แล้วก็ขา โอ้ น่ารักเชียวแบบนี้ ขาเราอาจจะยังไม่ยุ่งไปก่อนนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เราจะทำมือแกว่งนี่นะ นะครับ โอเค ล็อกไป จึ๊กแบบนี้ กลับมาอยู่ที่ในส่วนของมือกัน เราจะเปิดเฉพาะมือนะ ส่วนอื่นล็อกหมดแล้วนะครับ ผมคลิกที่มือ แขน แล้วก็ไหล่ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็น pre-compose ตรงนี้ตั้งชื่อได้เลย ผมตั้งชื่อว่า arm กดโอเค แล้วก็เดี๋ยวมันคลิกมาที่ตรง arm composition ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิกคลิกคลิกเข้ามาแบบนี้ เราจะเห็นพื้นที่การการทำงานเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ เล็กๆก็พอ เราคลิกขวากด composition setting เอา ห้าร้อยห้าสิบ แล้วกัน จาก สามร้อย ขอเป็น สี่ร้อย อืม แบบนี้น่าจะโอเค เราก็เลือกที่ layer มือ แขน ไหล่ ลากขึ้นมา แบบนี้นะครับ พอมันงอมาข้างหน้า โอ้ ก็เกือบถึง เกือบถึงเหมือนกันนะ ออมาข้างหลัง เกือบถึงเหมือนกัน ขอขยายพื้นที่อีกนิดนึง composition setting เป็น หกร้อย กว้างขึ้นมาหน่อยก็สบายใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระดูกให้กับมันกัน แต่ว่าทางผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าชิ้นส่วนเนี่ย มันซ้อนทับกันอยู่ตรงไหนนะครับ มันดูยากอะว่ามันซ้อนทับกันตรงไหน เราเลือกทั้งหมดแบบนี้เลยปุ๊บ กางมันออกมาปั๊บ กด transform เราจะเห็นคำว่า opacity มันคือค่าความเข้มความจาง ผมปรับเหลือสัก ห้าสิบ อ่า เห็นแล้วมันซ้อนทับกันอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระดูกให้กับมันกัน ตอนนี้ผมคลิกมาข้างนอกนะ กดที่ layer ไหล่ก่อน แล้วก็กด shift ค้างไว้ กดที่แขนนะครับ แล้วก็มากดที่มือไล่ขึ้นมาแบบนี้นะ เราเปิดตัว Duik ขึ้นมานะครับ อย่างนี้ แล้วก็เลือกเครื่องมือนะครับ ผมขอเลือกเครื่องมือเป็น rig แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ create structure นะ มันจะมี arm อยู่นะ แบบสำเร็จรูปให้เราคลิกเลยครับ ปึ๊บ มันจะใส่กระดูกให้กับเราแล้ว แต่มันจะใส่ไม่ค่อยตรงอ่ะ ดังนั้นเราจะเราจะต้องมาจัดให้กับมันอีกทีเนาะ เวลาจัดนะครับ ตอนนี้ผมขอจัดกระดูกส่วนบนก่อน เนื่องจากผมเปิด โอ บี เอส ไปด้วยนะ ผมก็จะเล็งค่อนข้างยากนะครับ เราก็พยายามให้มันอยู่ตรงกลางหัวไหล่มันนั่นแหละ อยู่อยู่ตรงกลางสักทีสิ ฉันมองไม่เห็น ถ้าเห็นว่าผม ผมเหมือนคลิปกระตุกไปอ่ะ บางทีผมจะต้อง pause โอ บี เอส นะครับ เพื่อให้เครื่องมันทำงานทันนะ อือ ต่อมาเราจะมาปักในส่วนของกระดูกตรงนี้นะครับ ในส่วนของท่อนแขนนะ ผมก็กดที่ตรง layer ตรงนี้ก็ได้ สังเกตมันจะเป็นสีเหลืองข้างบนนะครับ ก็คือเป็นการทำงานของในส่วนของท่อนแขนแหละ คลิกล่าง แน่นอนครับ เราต้องเล็งให้มันตรง และครั้งนี้ผมเล็งมันตรงเลย <laughs> แล้วก็มาส่วนของมือ สีเขียวมาอยู่ตรงกลาง ปึ๊บ กลางไหม กลางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาในส่วนของปลายมือนะครับ ผมก็คลิกที่ตรง layer บนสุดเลยปลายมือ คลิก มันจะมาอยู่ที่ปลายมือจริงไหม โอ้ ไม่ตรง ไม่ตรง อีกนิดนึง ตรงแล้วนะครับ เราก็ได้เป็นไหล่แขนปลายมือนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็น Auto Rig ให้กับมันนะครับ หรือเราจะใส่ในตัวของตัว Control ตัวควบคุมนั่นแหละ เราก็กดที่ปลายมือก่อน เดี๋ยวขอกดข้างนอกนะครับ กดที่ layer ปลายมือ กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดที่มือ แล้วก็กดที่แขน แล้วก็กดในส่วนของหัวไหล่นะครับ แบบนี้นะ เสร็จแล้วผมก็มาที่ตรงโหมดตรงนี้นะครับ กด Auto Rig ได้เลย เรียบร้อยแล้วมันใส่ชึกชึกชึกมานะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยย้ายออกไป ต่อจากนี้นะครับ ผมไม่อยากที่จะไปคลิกแล้วก็ไปโดนในส่วนของแขนอะไรพวกนี้แล้วอ่ะ ดังนั้นผมก็จะทำการกดให้มันแบบซ่อนตัวเนอะ ก็กดในส่วนของตรงนี้นะครับ กดซ่อนตัวไป ซ่อนตัว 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 แล้วผมก็กดล็อกเอาไว้ด้วย เพราะไม่อยากไปยุ่งกับมัน นี่ล็อกนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ เราไม่อยากเห็นในส่วนที่มันซ่อนตัว จึ๊ก ซ่อนไว้เรียบร้อยแล้ว ตรง layer ที่มันมีตัว C นำหน้า มันเป็น layer ใหม่ที่เวลาเรากด Auto Rig แล้วมันสร้างขึ้นมาให้นะครับ มันเป็นตัว Control เนอะ มันจะใช้ในการ Control มือของเรา เราลองกดไปที่ตรงรูปมือสีแดงตรงนี้ได้เลย แล้วลองลาก สังเกตว่ามือของเราเนี่ยมันงอขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันงอกลับด้านไง เพราะว่ามือของเราอ่ะ เราอยากให้มันงออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราคลิกที่ตรง invert ตรงนี้ได้เลย นี่ งอให้มันถูกๆหน่อยนะครับ อ่ะ กด Ctrl Z กลับมาให้มันตั้งตรงเหมือนเดิมก่อน อันนี้ผมรู้แล้วต้องกด invert นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมนะครับ ระหว่างมือมาที่กระดูกต่างๆ ซึ่งผมดันซ่อนมันไปแล้วนี่ครับ ก็เราก็ต้องเปิดให้มันขึ้นมาใหม่ โชว์ที่ซ่อนขึ้นมาหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมนะครับ ระหว่างมือ แขน ไหล่นะครับ ให้มันเข้ากับของพวกนี้ เริ่มต้นนะครับ ขอปลดล็อกก่อน ผมจะเอามือเชื่อมกับมือนะครับ ลองเปิดปิดตาตรงนี้ดูก็ได้ อืม สีเขียวคือโซนตรงนี้ เราก็จะเอามือกดที่เชือกนะครับ มาเชื่อมกับมือ ตึ้งเรียบร้อย ต่อมาครับ อันไหนเป็นส่วนของแขนด้านบน จำได้ว่าเป็นตัว F ตรงนี้นะครับ เป็น forearm เห็นไหมครับว่าตรงสีเหลืองนะครับ มันเป็นแขนไม่ใช่แขนด้านบน อ่ะ เป็นแขน เราก็จะเชื่อมระหว่างแขนกับ forearm ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อมาครับในส่วนของด้านบนตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ ลองมาดูตรงนี้ใหม่ arm อ่า ใช่นะครับ ในส่วนของสีส้มตรงนี้ arm สอง ก็จะเชื่อมกับ upper arm ของผมนะครับ อืม เชื่อมกันเรียบร้อยแล้ว งานนี้ผมก็ทำการล็อกไปใหม่ อ่า แบบนี้ แล้วก็ค่อยกดซ่อน เรียบร้อยนะครับ ลองคลิกที่ตรงรูปมือแล้วลองขยับ แขนของผมก็ขยับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แม้มือจะห้อยๆไปนิดนึงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำแอนิเมชันกันเลยดีกว่า แต่ขอจัดท่าทางมันก่อนนะครับ ในส่วนของมือต่างๆเนี่ยผมจะไม่อยากยุ่งกับมันแล้วก็ล็อกไปเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นขอจัดท่าทางของมือตอนแรกก่อน คลิกแล้วก็ลาก ตอนวิ่งมามือจะต้องงอแบบนี้ โอเค ถึงจะถูกนะครับ ผมคลิกที่ อ๋อ ผมลืมไปอย่างหนึ่ง ตอนนี้มือของเราอ่ะ มันยังเป็นแบบโปร่งใสอยู่เนอะ ผมก็จะทำการให้มือมันเนี่ยสีเข้มขึ้นนะครับ ผมขอปลดล็อกไอ้พวกนี้ก่อน แล้วก็เลือกมือ แขน upper arm กางมาแบบนี้เลย ตั้งค่า opacity นะครับ ให้มันเป็น หนึ่งร้อย อ่ะ เข้มเรียบร้อยแล้ว อัพกลับ แล้วก็ล็อกชึบแบบนี้ไม่ยุ่งกับมันแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้แขนของผมเวลาวิ่ง ผมอยากให้มันงอสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหมุนมือให้มันขึ้นไปด้านบนนะ วิธีง่ายๆนะครับ เรากดที่ตรงตัว control ข้างบน กดตัว R นะครับ หากดูที่คีย์บอร์ดมันคือตัวพอพานของเรานั่นเอง จึ๊ก แล้วเราก็หมุน มือก็จะกลับขึ้นมาตั้งแบบนี้นะครับ ดูว่าเราชอบไหมที่มือมาตั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งผมดูแล้วผม ผมเออขึ้นมาอีกนิดนึงเถอะ อ่ะ ผมชอบแล้วแบบนี้เนาะ ผมก็กดปัก keyframe ลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดที่ตัว P หรือ position ของเรานะครับ กดที่คีย์บอร์ดนะตัว P หากดูที่แป้นตรงคีย์บอร์ดคือยอยักษ์นะครับ กดปักไปเหมือนกันปุ๊บแบบนี้นะครับ เราจะปักทั้งตำแหน่งและปักทั้งการหมุนนะครับ โอเค เรามาที่เฟรมสุดท้ายกัน ปักเหมือนกันนะที่ position กดตัว R การหมุนนะครับ ปักไปเหมือนกัน เรียบร้อย เฟรมแรกกับเฟรมสุดท้ายเหมือนกันแหละ ผมมาที่ครึ่งหนึ่ง กดปักการหมุน แล้วก็กดปัก position เหมือนกัน กดตัว P กดปักนะครับ เรียบร้อย ในครึ่งหนึ่งของเราเนี่ย ผมจะให้แขนเนี่ยมันแกว่งมั้งหลัง อ่ะ แกว่งมั้งหลังเรียบร้อย แกว่งยก ยกข้อศอกสูงๆหน่อย อ่ะ โอเค แบบนี้ชอบนะครับ แต่มือของเราดันไม่หมุนด้วยสิ เราก็ต้องไปหมุนมือของเราด้วยนะครับ กดที่ตัว R แล้วก็เหมือนเดิมครับ หมุนจุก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 ชอบไหม จริงๆผมชอบมือให้มันแบบงอนิดนึงอะ <laughs> แบบนี้นะครับ ก็มันจะงององอแบบนี้ ปุ๊บสังเกตตอนเราเลื่อนมานะครับ ซึ่งเนี่ยมันเลื่อนมาแล้วมันแย่มากเลยเห็นไหม มือมันงอเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ลองลองดูตอนขากลับ อืม ขากลับก็ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ ดังนั้นเรามาที่ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ กะดูสักประมาณครึ่งหนึ่งเนอะ ประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค กดที่ตัว P position ก่อน เรามาเลื่อน position แบบนี้ โอ้ ชอบแฮะ แล้วเราก็ลองเลื่อนดู ป๊บ แล้วก็ขึ้น ปึ๊บ อืม อยากให้กลางกว่านี้นิด ปั๊บ แล้วก็ขึ้น ขากลับเหมือนกันนะครับ เรามาปักในส่วนของตัว P แล้วก็เลื่อน แต่ว่าขากลับผมไม่อยากให้กลางเยอะ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน ปั๊บ อันนี้มันเหมือนกลางมากไปแฮะ กลับเข้ามาหน่อย อ่า เราอาจจะดูว่าเหมือนกับ โอ้โห ดูโมเสสตลอดเวลาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกดเทสนิดนึงนะ โอเค ผมกลับมาที่ในส่วนของกระต่ายก่อน ขอจัดในส่วนของแขนนะครับ ให้มันแบบพอดีอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวอยากจะดูภาพรวมอีกรอบนะครับ ปั๊บแบบนี้ แล้วก็ขอดูภาพรวมอีกรอบ แขนมานี้ โอ้ ไม่เลว พอดูในนี้ใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำแขนในข้างกัน โอเค เดี๋ยวเรา Copy ในส่วนของแขนนี้นะครับ กด Ctrl C Copy เราจะเอาแขนนี้ข้างเอาไว้อยู่หลังหางนะครับ ผมเปิดตรง layer หางปลดล็อกนะ แปะลงไป เราไว้ตรงใต้หาง ปั๊บ แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำให้กับตัวแขนข้างที่สองของเราอ่ะ คือเราจะแก้ทั้งสี แล้วเราก็จะแก้ในส่วนของ time remapping นะครับ ให้มันไม่เหมือนกับแขนแรก ไม่งั้นเดี๋ยวแขนแรกมันจะบังเนอะ ก็ขอปิดตาแขนแรกก่อน เพราะว่าตำแหน่งอะไรนี้เราชอบแล้ว ปิดตาแขนแรกไป ตอนนี้เราก็จะเห็นแขนที่สองอยู่ข้างในเนอะ เราจำได้ว่าเราใส่สีชมพูไว้ที่หูนะครับ ขอเปิดตาหูขึ้นมาปึ๊บ เป็นหูสองนะครับ แล้วก็ขอปลดล็อกหูสองด้วย คลิกหูสอง อืม คลิกที่หูสองนะ ดูตรง Effect Control นะครับ เราใส่สีชมพูไว้อะเราคลิกแล้วเราก็ Copy มา Copy เสร็จแล้ว ล็อกหูสอง แล้วก็ปิดไปนะครับ กลับมาที่แขนของเรา แปะ Ctrl V แขนที่สองของเราก็กลายเป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาครับที่ผมอยากจะแก้ก็คือ Time Remapping นะครับ ก็คลิกขวา Time Remap ได้เลย Time Time Remapping แบบนี้มันจะปักที่อันแรก ปักที่อันสุดท้ายให้แล้ว แต่ว่าผมขอเอาอันสุดท้ายออกไปก่อน ผมคลิกตรงนี้นะ ไปที่เฟรมสุดท้ายนะครับ กดเอาออก โอเค กลับมาที่เฟรมแรกนะครับ ผมก็จะทำการตั้งแขนให้มันไปอยู่ข้างหลังเนาะ เราลองมาดูในส่วนของแขนกันก่อน แขนที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ย ปุ๊บ มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งวิพอดี ดังนั้นเรากลับมาที่ตรงกระต่ายนะครับ ปึ๊บ ผมกดตรงนี้นะ ให้มาที่ตรงเฟรมแรกนะครับ แทนที่จะเริ่มจากศูนย์วิ ผมให้มันเริ่มจากหนึ่งวิ นี่แขนมันก็จะมาอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็พอมาถึงประมาณนี้ หนึ่งวิ ผมปักไปอีกที ผมจะให้มันวิ่งมาถึงศูนย์วิใหม่อีกที ปั๊บ มันก็จะกลับขึ้นมาข้างหน้าเนอะ แล้วก็ศูนย์วิ ผมเลื่อนมาตรงข้างหลังนะครับ ปัก time remapping ใหม่ กลับมาที่หนึ่งวิ อ่ะ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแขนหลังเนอะ เราก็ขอเปิดแขนหน้าขึ้นมาด้วย ลองเช็คดูนะครับ เราลองดูว่าการขยับแบบนี้เนี่ยเราชอบไหมนะครับ หากยังไม่ชอบเราสามารถที่จะเข้ามาที่ในส่วนของตัว arm แล้วก็ปรับแก้นะครับ เคลื่อนย้ายมันใหม่ได้นะ ผมว่าผมก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายปรับมันอีกนิดนึงแหละให้มันถูกใจมากขึ้นนะครับ ก็ลองเล่นกันดูได้ครับ หากเพื่อนๆทำแล้วติดปัญหาอะไร ก็มาสอบถามได้ที่แฟนเพจใจดีโปรเจกต์กันได้นะครับ หรือจะมาสอบถามทางไลน์ก็ได้นะ ค้นหาตามเบอร์ที่ขึ้นได้เลย ส่วนในคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ